นี่เจอ วัวไล่ทุ่งอยู่นี่อีกฝูงหนึ่งครับ เดี๋ยว นู่นอยู่ข้างในนู่น นี่ครับ มีคนเลี้ยงอยู่ด้วย ไม่รู้ว่าเป็นคอกไหนนะครับ นี่น่าจะเป็นเขต เขตน้ำชำหรือเขต บ้านถิ่นไม่รู้นะครับ มีคนเลี้ยงอยู่ด้วย ตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว จะไปขอถ่ายไม่รู้ท่านจะให้ถ่ายหรือเปล่า <laughs> หาถ่ายวัวไล่ทุ่งก็ต้อง ตั้งกล้องไว้ก่อนครับ เดี๋ยว ค่อยไปขออนุญาตทีหลังนะครับ ถ้าท่านไม่ให้ถ่ายก็ ลบคลิปนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้เห็นครับ แต่ถ้าท่านให้ถ่าย ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นวัวสวยๆนั่นเลยครับ โอ้เป็น ลูกผสมบามั่นเลือดดี โครงสร้าง โครงสร้างอย่างดีเลยท่านผู้ชม นี่ดูแม่นี่ครับอย่างยาวอย่างใหญ่ โอ้ สวยๆนั่นเลยครับ มีอยู่เจ็ดแปดตัว ป้อสวัสดีครับ ป้อ สวัสดีครับ นี่งัวป้อแหละ อ๋อเป็นของป้อบ่ได้เลี้ยงจ้างเลยครับ
บ่
เป็นของป้อเลยนะ
ครับ
โอ้ ป้อ พอดีผมถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับคนเลี้ยงงัวอยู่ ผมขออนุญาตถ่ายป้อได้ก็จะ
ได้ครับ
อืมป้อชื่ออย่างครับนี่
เวทครับ
เวท อ๋อป้อเวทเป็นคนบ้านอย่างนี้
มันทีครับ
บ้านถิ่น
ครับ
อ๋อแถวนี้ยังเป็นบ้านถิ่นอยู่เนาะ
ครับ
อืม ป้อบ้านแถวนี้เป็นหมู่อย่างนี้
หมู่ห้า
หมู่ห้าบ้านถิ่นเนาะครับเนาะอ๋อท่านผู้ชมนี่คืออยู่ในพื้นที่หมู่ห้าบ้านถิ่นนะครับ ตำบลบ้านถิ่นอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นี่ผมมาเจอคุณพ่อเวท เลี้ยงวัวไล่ทุ่งอยู่นี่ พ่อตอนนี้มีงัวอยู่กี่ตัวนี่
เจ็ด
เจ็ดตัวโอ้งามๆนั่นเลยเนาะ เจ็ดตัวตึงตัวปุ้นเลยครับใจก่อนโอ้ปุ้นควายเนาะ
ควาย
ควายไผ่นะ
ควายของ
อ๋อของป้อนี่คือเลี้ยงไล่ทุ่ง
ครับ
โละไปจะนั่นน่ะเนาะ
ครับ
อืมงัวมันจะอ้วนเนาะงัวไล่ทุ่งนี่ นี่ท่านผู้ชมวัวไล่ไล่ทุ่งจะอ้วนนะเพราะว่าเขาได้กินอาหารหลากหลายเนี่ยที่ผมถ่ายมาหลายๆฝูง นี่ตัวนี้มีร่องรอยการเป็นโรคลำปีด้วยมั้งนี่แม่นก็ป้อ ตัวตัวนี้เคยเป็นโรคลำปีแหละ
คือ
เป็นแผลน่ะนะ ใช่ก็ นี่นี่
เป็นแผลที่นะ
ครับครับ
คุณก็ไม่รู้จุดจุดจุดขาว
อืมตอนที่มันเป็นโรควางก้อนนี่นะ
ครับ
ของป่อเป็นเหรอ
มันเป็น
อ๋ออันนี้เนี่ยนี่ห้อยแผลมันนะนี่บัจใจที่เป็นแผลเหมือนฝีดาษเป็นแผลเหมือนเป็นฝีน่ะนะ
บัวแบบนี้แบบนี้นี่แบบดำเนี่ย
อ๋อตัวนี้แหละเป็น
ตรงนี้เป็นเป็นก็แล้วนี่
อ๋อตัวนี้เป็น
ครับ
อืม ตัวนี้เป็นโรค ลัมปี นี่ตัวผู้คุมฝูงโอ้ ป่อคุมฝูงนี่ซื้อมาเมื่อแล้วยังนี่
มา สองปีแล้ว
ซื้อมาต่อใดตัวต่อใดนี่
เก้า เก้าปี
ฮะ
เก้า เก้าเดือน
สองปีเก้าเดือน ซื้อมาราคาต่อใดนะ
มา พันแปด
หมื่นแปด
ครับ
โอ้ซื้อมาได้สู้ถูกเนาะ อืม สุดยอดสุดยอด อืมแล้วตอนนั้นมันเป็นโรคคือไผมาฉีดยาให้ก่อน
นี่เหรอหมอไก่
อ๋อใจหมอไก่ บ้านถิ่นนี่ก็จะเป็นหมอไก่มั้งเนาะมาฉีดยาให้ดีละครับโอ้ ฉีดยาฉีดยางตอนนี้ก็คือใจบริการของหมอไก่
ครับ
อืมโอ้แม่นี่อย่างงามนี่
นี่แปดตัวนี่แปด
เป็นแฝดกัน
ครับ
โอ้ แล้วลูกของมันเกิดมาแฝดเหรอลูกลูกแม่นี่บ่บ่แฝดเลย
บ่
แต่แล้วแม่ของมันไปไหนล่ะ
แม่ไม่ แม่มันคือโบคือโบคือโบโบโบไปหาบ่แม่
อ๋อ
เขาก็ชื่อชื่อเงาปูตัวนี้มา มันไปมันคิดเลย
อ๋อ คือแม่ของมันไปอยู่แห่งฝูงหนึ่งไปอยู่กับเขาวุ่น
ครับ
อันนี้ไปซื้อลูกของเขาไหม
ครับ
อ๋อไปซื้อลูกแฝดเขาไหม
ครับ
โอ้แต่ปรากฏว่าเกิดมาบ่แฝด
หมด
<laughs> นึกว่าจะได้แฝดเนาะ
อืม
ถ้าได้แฝดเลยจะดีนะเนาะ อื
ว่าดี
ม ก็เลี้ยงงัวมานี่กี่ปีแล้วนี่
โอ้เช้าปีแล้ว
สามกว่าปี โอ
มันอ้ยู่อยู่สูงสองน้ำ สามปี
อืมอืม
แล้ว ย่างย่างคือหันมา ย่างหันมามันอยู่ห่างเขา
อืมอืมอืมทำไมก่อนนี่เลี้ยงงัวจ้างเลย
ครับ
ตอนนี้เลิกเลี้ยงงัวจ้างมาเป็นงัวของตัวเอง
ครับ
โอ้ คือ บ่ได้ซื้อเนาะงัวนี่เนาะ
บ่ได้ซื้อหรอก
ได้เป็นงัวแบ่งจากเจ้าของเดิมมา
บ่ เขาซื้อเขาซื้อสองตัว
อ๋อ
ซื้อซื้อของ พี่น้องพี่น้องกันเนี่ย
ซื้อ อ๋อซื้อจากพี่น้องกัน
ครับ
แล้วก็เอามาเลี้ยงจ้างตัวเองเอามาเลี้ยงตัวของตัวเองตัวเอง
บ่ กากาของเขา
อ๋อก็มาเลี้ยงพอพอซื้อปุ๊บก็มาเลี้ยงกับของเขาเลย
ครับ
อืมก็เลิกเลี้ยงงัวจ้าง
เออ
อืมเฉพาะเฉพาะเลี้ยงของอันของป่อมานี่ที่ว่าซื้อใหม่มานี่สองตัวนี่กี่ปีมานี่ล่ะ
มันเป็นเช้าเอ๊ะ มันเป็นสี่ห้าปีปุ่นนะ
อ๋อสี่ห้าปีมาเนี่ยเนาะ
ครับ
ไอ้ตั้งแต่ซื้อมาสองตัวนี่ได้ขายไปแล้วยังนี่ตอนนี้
ไม่ขายไปกะ
ขายไปกี่ตัวละ
โอ้ขายมันเลยกะ
ขายมัน
ครับ
ขายส่วนใหญ่จะขายจะได้นี่ขายงัวจะได้
เป็นชุด
งัวกูไม่ลูกอย่างนี้
ครับ
อืมขายกูตัวได้จังขาย
ให้กู แปดเจ็ดกูมั้ยเก้ากูมั้ย
อ๋อ อ๋อ
เก้าพันเจ็ดพัน
อ๋อ ตอนนี้ก็กุมทุนหมดละก้าที่ซื้อมานะ
ครับ
อืมจะเลี้ยงนี่ก็เลี้ยงบริเวณนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวไปลายท่านจะไปป้าของลุงกินหูจักลุงกินก่อน
จักละ
เออลุงกินเลี้ยงลายนี่นะเออ ลุงกิน
พี่น้องกันแล้วนะ
เอ๊เป็นพี่น้องกับลุงกิน
อืม ครับ
อ๋อแล้วลุงกินเนี่ยไปซื้องัวไผ่มาเนี่ยซื้องัวของปีมาก่อน
งัวซื้องู ไอ้ไอ้ไอ้เนาะ ไอ้หอย
อืมลุงกินนี่เลี้ยงทีหลังเนาะ
เออ
ลุงกินนี่เลี้ยงทีหลังป่อเนาะ อ๋อลุงกินนี่เป็นน้อง
ครับ
โอ้ <laughs> เป็นจริงเจอพี่ชาย พี่ชายลุงกินพ่อกินแล้วครับนกนี่ โอ้ แสดงว่าเลี้ยงมาด้วยกันตลอดเลยนี่
ครับ
เดี๋ยวก็จะไปป้ากันก่อนนี่
ดูป้าป้าหมูป้าป้าหมู
เอ
งัวนะ
แต่มันบอกเข้าฝูงกันก้า
บ่
มันจะแยกกันเนาะเพราะเดี๋ยวตัวปู้จะเจอกันเนาะ
ครับ
ปูปูแดงใหม่ของปอกินนั่นนะ
ครับ
แต่มันบวสู้ปูดำนี่ก้า
สู้
อืมปูดำนี่อายุดีแล้วเนาะ
อืม
อืมอืมอืม โอ้ วันนี้ได้มาพบปะวัวไล่ทุ่งอีกฝูงหนึ่งกลายเป็นพี่ชายของพ่อกินครับท่านผู้ชมครับโอ้
อืม
ลำบากก็เปล่าเลี้ยงวัวไล่ทุ่งนี่
โอ้มันลำบาก
สบายสบายจ้ะนะ
อืม
มาเจ้าก็ออกกี่โมงนี่มาเจ้า
หกโมง
โอ้ออกยังมาออกเจ้ามาใจ
หกหกโมง
หกโมงเจ้าก็มืดอยู่นะ
โมงมืด
แจ้งละเอ
แจ้งแล้ว
เรามาแรงเอาเข้ากี่โมง
โอ้โหจะเอาสักสี่โมง
โอ้มาแรงสี่โมง <laughs> โอ้ยหกโมงผมยังอยู่ในตีนอนอยู่เลย <laughs> เออท่านบอกว่าหกโมงนี่มันสายแล้วนะเรา
ไป
ตื่นเจ้าเนาะ ตื่นกี่ตีอย่างนี้
สามก็มีตีสี่ก็มี
โอ้บ่หนาวอีตื่นเจ้า
หนาวกะ
หนาวอดเอาอี
อดเนาะ
ลุกมานึ่งข้าว
อืม
นุ่งข้าวเงี้ยกับข้าวเองหมด
อืม
บุแล้วก็ห่อข้าวมาเลี้ยงด้วย
อืม
แล้วได้ไผมาอยู่ตัวกันตัวนี้
นี่ฮะ
อยู่คนเดียว
อืม
เป็นบ่าวโสด
อืม
เนเตอร์สุดยอดนี่เราชมบ่าวโสด
อืม
ไปไปเดินไปตัวไป เดินไปกับหาวัววัวของท่านไปไกลครับเดี๋ยวจะไปเข้าสวนของชาวบ้านเนาะ อืม
ผมเขานี่
อืม
ผมเขาปลานี่
ครับเดี๋ยวจะเอาเข้าป่านี่นะ
บ่ ที่ไปลง
แถวนี้มันบอกใครมีป่าที่เขาเนี่ย สวนอย่างตัวเนาะ ดีว่าตรงมันแถวบ้านถิ่นเนี่ยนาที่เขาออกนาแล้วมันก็ บ่ได้มีทำการเกษตรเนาะก็เลยพอมีตีเลี้ยงงัวอยู่เนาะ โอ้ ยอดเลย วันนี้มาเจอพี่ชายของพ่อกิน
ทำกินก็นะ
อืม โอ้มันเหมือนกันจริงๆนะครับคู่นั้นคู่แฝดนะท่านผู้ชม
ทุกแรก
โอ้ แต่ แต่ลูกไม่แฝดนะครับเจอมาหลายฝูงแล้วเหมือนกันครับแต่แม่แฝดนะครับแม่แม่ออกลูกแฝดแต่พอ ลูกของเขามีลูกไม่แฝดนะครับ นี่คนเลี้ยงวัวก็จะมีลูกน้องตามอย่างนี้นะครับนี่ <laughs> มีลูกน้องตามด้วย ลูกน้องสองตัวสามตัว อืม ก็ เดี๋ยวผม ขอบคุณมากนะครับพ่อครับ ขอบคุณมากครับที่มาฮือถ่ายเนาะ โอ้ได้มาพบปะสุดยอดแล้วครับอืม เดี๋ยวจะไปถ่ายวัว ของท่าน ให้ดูนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ผมก็พอมีเวลานะครับ ขี่มอไซค์เลาะๆมาหาเกษตรกรที่เลี้ยงวัว ตามท้องทุ่งนะครับ โอ้คล้ายๆกันท่านผู้ชมนี่ แฝด นี่ครับ หน้าคล้ายกันครับ ลำตัวก็คล้ายกัน โอ้ อายุก็ยังดีอยู่นะท่านผู้ชมอายุน้อย น่าจะลูกหนึ่งลูกสองในท้องครับ ท้องแน่นอนนะครับนี่คู่นี้ สวยครับ ออกลูกมาเป็นตัวผู้ทั้งคู่ <laughs> นี่ คู่นี้ คู่นี้ใกล้เคียงกันเลยครับ อืม แม่นู้นอีกตัวครับ เป็นแฝด แต่ลูกออกมาไม่แฝด ตัวเล็กนี่น่าจะเป็นลูกของแม่นู้นนะครับเป็นไทยใหญ่ แม่นู้นไทยใหญ่ นี่ก็เป็นไทยใหญ่ครับแต่ เขาได้ผสมบามันไปเลือด มีเลือดบามัน ลำตัวก็เลยสูงใหญ่ยาวนะครับ เป็นไทยใหญ่เลือดดีครับผสมเป็นเลือดผสมละ ได้พ่อบามัน ได้พ่อลูกผสมบามันครับ ตัว ตัว ตัวมุก ดำมุกตัวนี้ก็เป็นลูกผสมบามันครับ อืม นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลย ลำตัวอย่างยาวอย่างใหญ่ หนาครับ ถ้าวัวที่ติดไทยใหญ่มาก็จะประมาณนี้ครับหนาลึก ลำตัวกว้างครับ สวยๆครับ นี่ เจอเกษตรกรวัวไล่ทุ่งอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ